มา โดดแบบนี้โดดหลบแบบ The Matrix ครับผมจังหวะนี้มา จบแล้ว เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปแค่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าพอผมไม่ได้เปิดกล้องเนี่ยผมพูดเปิดคลิปได้ดังกว่าเดิมไม่รู้ทำไมนะฮะส่วนวันนี้ที่ไม่ได้เปิดกล้องนะครับเพราะว่าแบบผมแต้มสิวไว้ไงทีนี้มันดูแปลกๆถ้าแบบผมเปิดนะครับก็เลยปิดไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้นะครับผมอยากจะโปรโมทอะไรสักหน่อยนะครับคือผมเนี่ยลงเพลงนะครับผมที่ผมแต่งเองเอาไว้นะครับผมชื่อขอบคุณนะซึ่งก็อยู่ในช่องนี่แหละครับผมแต่ยอดวิวมันอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับทีนี้เนี่ยผมแบบมีความฝันนะครับอยากให้เพลงที่ตัวเองแต่งเองเนี่ยมันแบบถึง 100,000 วิวอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบฝากทุกคนนะครับผมเข้าไปฟังกันหน่อยนะครับผมเพราะแบบขนาดเพลงที่ cover ยอดวิวมันยังเยอะกว่า 50,000 เลยอะไรเงี้ยผมเลยแบบอยากให้เพลงที่ตัวเองแต่งเนี่ย <laughs> วิวมันถึงแสนนะครับผมมันจะได้เป็นอะไรที่แบบสานฝันอย่างหนึ่งนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องเลยนะครับหรือลิงก์ใต้คลิปก็ได้แต่ผมใส่ไว้ให้นะครับฝากกันหน่อยนะทุกคนช่วยผมหน่อยนะโอเคครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่กับ map เป็น map กระโดดนะครับผมซึ่งเราจะเล่น map กระโดดนะครับผมโดยเรามีหัวใจแค่0นะครับผม0ดวงเท่านั้นเองนะฮะดูซิเราจะรอดหรือเปล่าครับผมก็กดนะครับผมอย่างแรกก็คือห้ามแหกกฎนะครับอย่างที่2คือห้ามโกงอย่างที่3ก็คือให้อยู่ใน game mode 2นะครับก็จะต่อยบล็อกอะไรไม่ได้นะครับส่วนข้อที่4นะครับผมนั่นก็คืออย่าแหกกฎข้อแรกนะครับ <laughs> ข้อที่5ก็อย่าแหกกฎข้อ4เหมือนกันมันก็วนกันนี่หว่านะฮะเอาล่ะเขาบอกโชคดีนะงั้นก็ไปเลยครับผมปึ๊บลงมากดใช่ไหมปึ๊บ เอาละฮะอันนี้เหมือนแบบสีเขียวปุ๊บเริ่มนะครับเอาล่ะจะเป็นไงบ้างครับผมไปดูกันเลยโอ้โหข้างล่างนี่คือตกไปไงก็ตายนะครับไหนลอง test ดิปึ๊บแปะ ตายนะครับ เราก็จะลงแบบนี้ฮะโอเคเราจะกดใหม่ครับผมเมื่อกี้เป็นการ test เฉยๆนะครับไปเขียวพร้อม go ไป ดูซิจะได้หรือเปล่านะไม่ได้เล่นนานมากเลย map กระโดดเนี่ยโอ้ยตรงนี้เหวเลยครับฮึบได้อยู่ได้อยู่มันยังได้อยู่นะคุณผู้ชมเฮ้ยฝีมือยังไม่ตกหรือเปล่าวะต้องลองดูอีกทีครับอันนี้หลุม ลงไปรอดเปล่าไม่น่ารอดเอ้ยอ๋อเราต้องค่อยๆลงหรือเปล่าคุณผู้ชมเนี่ยแบบเนี้ยเอ้ยชิบเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เอ้าแล้วลงมาไม่ตายด้วยอะไรวะเนี่ยถ้าผมต้องทำไงเนี่ย คิวแล้วกัน คุณผู้ชมแต่ผมรู้สึกแมปนี้มันแปลกๆนะคือแบบเลือดเรามันเหลือแค่นี้จริงๆตกไปมันต้องตายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ผมตกไปแล้วผมไม่ตายนะผมงงว่าทำไม ตรงนี้ผมลงข้างๆนะครับเนี่ยจริงได้ damage ผมน่าจะตายไปแล้ว ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวลุยต่อเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหมาโดดอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็โดดอีกขั้นหนึ่งครับผมเลยค่อยลงไปนะครับฟืบ มาดี checkpoint 1นะครับผมไปไฟเขียวลุยต่อนะครับอันนี้คืออะไรกดปุ่มนะครับผมก็อ๋อมันจะมีบล็อกขึ้นมานะครับผมแล้วเราต้องวิ่งไปให้ทันบล็อกใช่ไหมโอเคมาเดี๋ยวผมจะกดแล้วผมไปเลยครับกดฟืบลงมานะครับผมค่อยๆไปตามบล็อกฮะ มาอย่างนี้มาอย่างนี้ไปยังไงต่อวะอ๋อลงมาข้างล่างนะครับฟืบขึ้นมาอ้าวเฮ้ยไม่ใช่เหรอเอ้า <laughs> ผมโดนหลอกหรืออะไรวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่กดนะครับผมลงไปนะครับเมื่อกี้เราอย่าเพิ่งโดดลงไปนะเราต้องรอมันจะสร้างมาแบบนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็โดดแบบนี้ <laughs> ครับผมจัมหมอโอเคจัมนะครับเฮ้ยอันนี้แป๊บนึงปึ๊บเอ้ยอะไรเนี่ยเอาใหม่สิคุณผู้ชมหรือว่าผมต้องโดดข้างๆเงี้ยเหรออ๋อ barrier block นะฮะโอ้โหแล้วผมคิดว่ามันเป็นแถวตรงกลางเลยไงโอ้โหเอ้ยโดนหลอกตรงนี้ตรงกลางครับผมเอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เราจะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ใช่ด้วยครับผมแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้อ๋อโดนบังนะครับ ไอ้ตรงท้องก็คือแบบว่าเป็น barrier บังเราก็เดินตามทางไปครับผมเขาบอกมี3หลุมนะครับที่จะไม่ฆ่าเราเหรอผมลงหลุมกลางแล้วกันนะฮะอุ้ยตายโอ้แล้วมันเริ่มใหม่ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมโอเคฮะเรากลับมาตรงนี้นะครับผมซึ่งเมื่อกี้ลงหลุมกลางใช่ไหมผมลงขวาล่างแล้วกันนะฮะโอ้โหขวาล่างก็ไม่รอดโอเคมารอบนี้อันไหนดีเนี่ยตรงนี้ไม่รอดนะครับซ้ายบนก็ได้มารอดทีเถอะรอดครับผมมาต่อไปก็นี่ผมต้องลงน้ำหรือเปล่าหรืออะไรแบบว่าลงแบบเล็งน้ำเฮ้ยโอ้ยอันนี้ตกไปเลยอ่ะอ๋อเริ่มจากตรงนี้อีกแล้วเอาล่ะมาเราจะลงน้ำนะครับฟืบอุ้ย ไม่ได้ แล้วผมค่อยๆลงไปผมจะตายปะเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย ค่อยๆลงไปทีละนิดแบบนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ผมว่าตายแน่เลยเพราะฉะนั้นเล็งน้ำด้วย เล็งน้ำและลงน้ำไปนะครับผมจังหวะนี้ checkpoint หรือเปล่า checkpoint 2ครับไฟแดงไฟเหลืองและก็ไฟเขียวนะครับลุยต่อเลยครับผม ไปโดดนะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรเหยียบดิปึ๊บอ๋อเหยียบแล้วแบบพื้นมันออกมานะครับผมเอ้ยมีพื้นล่างพื้นบนเอาพื้นนี้แล้วกันปึ๊บโดดเอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้นะคืออันซ้ายเราเหยียบแล้วแบบมันเราพอเราจะโดดมันไม่ได้เลยอันเนี้ย ไหนลองหน่อย ไหนลองใช้ความเร็วระดับปีศาจสิปึ๊บมันต้องอย่างนี้ดิวะ อันนี้น่าจะโดด2ขั้นนะครับเอาใหม่คุณผู้ชมเมื่อกี้ผมแค่อ่อนให้เฉยนะไอแมปเนี่ยมาอย่างแรกเราจะยืนชิดตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็เตรียมกระโดด2ขั้นนะครับแบบนี้อันนี้ตรงไหนเนี่ยมีตรงกลางนี้กับตรงนี้เหรอโอ้ก็เรื่องนี้อยู่แล้วดิฟึบสกิดนะครับโดดไปนี่โหไม่ได้แรกผมหรอก อุ้ยตรงนี้ยากนะเนี่ย ฮึบโอ้โห เป็น parkour ที่ผมมาถนัดน้อยที่สุดเลยนะครับการกระโดดแบบจากข้างๆเข้ามาตรงกลางเนี่ยเอาใหม่ระดับผมเนี่ยมันต้องแบบนี้โอ้โหติดดิกมาคุณผู้ชมมันจะไม่ได้ได้ไงวะฮะฟืบโดดหักซ้ายโหได้แล้วว่ะมีรูปยิ้มให้ด้วยนะมันเยาะเย้ยกันนะครับ เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมงั้นผมไปทางร้ายแล้วกัน <laughs> นะฮะฟึบ ปึ๊บเอ้ยกระโดดผ่านโอเคตรงนี้มันเป็นหลุมนี่ว่ะนะครับไปอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยจบแล้วเหรอโอ้ยจบเร็วจัดเลยฮะอู้อันนี้เป็นคนสร้างนะครับผม เฮ้ยคุณผู้ชมมันสั้นมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนว่าแบบมันกี่นาทีตัดออกมาถ้ามันน้อยไปเดี๋ยวผมไปเล่นแบบเหมือนมันจะมีภาค2เลยนะถ้ามันน้อยไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นภาค2ด้วยครับเอาละฮะคุณผู้ชมผมไปลองตัดดูมาแล้วนะครับคลิปมันแค่5นาทีเองนะฮะสำหรับภาคแรกเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามาต่อภาค2เลยดีกว่านะครับผมสตาร์ทกันเหรอลงไปเลยฟึบอ๋อมีเอาอะไรวะเนี่ยอ๋อ เหมือนมันโชว์ map ก่อนนะครับ map one hard อย่างนั้นเหรอปึ๊บก็จะโชว์นะครับว่าเราจะต้องเจอกับด่านนรกอะไรบ้างนะครับผมคนสร้างโดยเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน <laughs> โอเคก็ดูจากอะไรก่อนดีเนี่ยกดนะครับผมว่าน่าจะเหมือนเดิมแหละนะฮะตรงนี้เหมือนมีแบบบอกเวลาด้วยใช่ไหมเป็นสีเขียวนะครับก็คือเปิดอยู่ถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าปิดไหนปิดดิฟึบเป็นสีแดงเปิดก็ได้เนาะอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นระดับความยากงั้นเหรอฮะไม่รู้ครับเอาว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอ๋อนี่สีกำแพงนะครับผมนั่นคือสีแห่งความแบบว่าสีกำแพงนั่นคือสีแบบว่าบอกว่าระดับความยากนะครับเฮ้ยผมลื่นตกเฉยอะไรวะเนี่ยคือพอดีผมเห็นแบบมีแบบเวลาจับแล้วมันหล่นไงนะฮะโอเคมาเรามาเล่นกันแบบชิวๆดีกว่านะครับผม มาด่านแรกนะครับแบบด่านแรกยังชิวๆอยู่นะครับตรงนี้มีบ่อลาวาด้วยนะไปโดดขึ้นไปครับผมอ๋อฮะ เอ้ยถ้าแบบว่ามันมีบอกเวลาอย่างงี้คุณผู้ชมก็เห็นดีว่าแบบผมใช้เวลานานแค่ไหนนะบางทีแบบผมเล่นซ้ำกว่าจะผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับผม เวลาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละผมแบบเรียวๆอยู่แล้วนะครับโดดไปโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาวาโอ้ยตกจริงด้วย อ๋อชิตมาดิมาดิเอาเหอะเอาเหอะเมื่อกี้แบบพลาดแบบโคตรขำเลย ขำตัวเองครับพลาดอย่างนั้นได้ยังไงฮะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆมา checkpoint ต่อไปครับผมอ๋อเป็นแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวมี skeleton ยิงเราด้วยนะโอ้โหเฮ้ยมีอุปสรรคว่ะก็มาดิผมวิ่งโดดเลยเนี่ยมา skeleton ยิงไม่ทันหรอกนะกดปุ่มคืออะไรอ๋อมีอันนี้อีกแล้วเหรอ อู้โอเคเราต้องรีบตามไปนะครับผมมันจะมีหลอกให้เราแบบโดดลงอีกปะเนี่ยเฮ้ยโดดขึ้นนะครับขึ้นปึ๊บซ้ายซ้ายเราไปต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดใช่ไหมโดดใช่ไหมไป ไปต่อเลยผมนี่แบบ non stop ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวถึงจริงเหรอโดดถึงใช่ไหมมาฮึบ ถึงว่ะโอเคไป ไปครับผมวิด่านน้ำเหรอด่านน้ำคือยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวไปทางไหนอ๋อเข้าทางนี้นะครับ อ๋ออุ้ยหายใจไม่ได้คือต้องรีบใช่ไหมโอ้โหถ้าไม่รีบไม่งั้นตายแน่คุณผู้ชมเอาดิเอาดิแข่งกับเวลาเฮ้ยเมื่อกี้ผมติดอะไรอะโอ้ยติดอีกแล้วตายแน่เลยตายแน่เลยเฮ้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 ยออกมาทันนะครับผมโอ้มาโดดมาตรงนี้นะครับอุ้ยอันนี้ได้ป่ะเนี่ยเฮ้ยชึบโอ้ยไม่ได้โอ้ยบ้านะเริ่มตรงนี้เลยเหรออะไรวะเนี่ยอ๋อ ต้องโดดสองขั้นนะครับปึ๊บอย่างนี้อ่ะฮะโอ้โหดร้ายเกินต้องมาเริ่มจากตรงนี้ไป โอเคมาทันเวลาพอดีนะครับอย่างกับรู้ใจเดี๋ยวโอเคมาตรงนี้นะครับผมจะโดดมาตรงนี้ละ โอ้เชดได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยไม่ได้อ่ะโอ้มันโคตรโหดร้ายเลย ภาค2นะฮะไม่แบบไม่เบามือให้เราเลยนะ ตอนนี้คือเหมือนระดับกลางๆอยู่เลยเท่าที่ผมดูจากสีเนี่ย ตอนนี้เวลาที่เล่นมา2นาทีงั้นเหรอ ว่ะแป๊บนึงนะผมโดดอย่างนี้เลยได้โดดต่อกันมันต้องอย่างนี้ดิครับ checkpoint โอเค soul sand นะครับ soul sand ฮึบโอเคโอเคเฮ้ยข้างหน้านี่มันอะไรเนี่ย มันดันนะครับผมไปเด้ไปเด้อุ้ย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  อ๋อมันเป็นจังหวะแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงวะเอาใหม่เอาใหม่เรามาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วประเด็นเหมือนมันมีตัวอะไรยิงด้วยเหรอผมได้ยินเสียงเหมือนลูกธนูนะครับแต่ว่าเดี๋ยว มันยังไงวะเนี่ย ผมต้องวิ่งผ่านไปก่อนแล้วกันอู้ไม่ได้มาดิมาดิมาดิผมว่าการวิ่งลุยเข้าไปเป็นอะไรที่แบบว่าฉลาดที่สุดแล้ว <laughs> หยอกหยอกตายเยอะมันไม่ดีนะฮึบรอจังหวะแล้ววิ่งครับประมาณนี้แล้วกันนะอันนี้อีกแล้วเหรอโอ้โหเฮ้ยมาดิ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 โอ้โหธรรมดาที่ไหนวะ ปึ๊บมาฮะอันนี้ลงค่อยๆลงใช่ไหมไป ลงตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ checkpoint ครับผมดีใจจังมี checkpoint เอ้ย วิ่งไม่ทันระวังนะฮะมีลูกธนูออกมาครับผมปึ๊บ ไปเด้ไปเด้ ฮึบ อันนี้ไป อะไรเนี่ยลงเหรอ อ๋ออันนี้เผื่อเราตกใช่ไหมโอเคขึ้นมานะครับตรงนี้อุ้ยจะไปได้ไหมเนี่ยฮึบฮึบ ปึ๊บโอ้โหลุ้นจัดเลยอุ้ยอันนี้เฮ้ยจึ๊บเกาะไว้นะครับผมไปต่อครับผมอุ้ยอันนี้เหมือนเป็นระดับยากนะ ไปไงเนี่ย <laughs> อันนี้ไปไงเนี่ย ฮัลโหลอ๋อมันเกาะได้เหรอ เฮ้ยโอเคมาตรงนี้เอาจะ เอาล่ะเอาล่ะมางานยากก็มาว่ะทำไงเนี่ยเกาะมาตรงนี้ก่อนนะครับผมจะต้องยังไงโดดงี้ โอ้มันจะกินเวลาเท่าไหร่กันครับเนี่ยผมโดดจากตรงนี้ได้ไหม <laughs> ใครก็ได้ช่วยผมทีจะผ่านยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยกดปุ่มก่อนเลยอะไรวะ reset เหรออ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นลาวาอย่างงี้เหรอแล้วผมจะรอดไหมเนี่ย โดดแบบนี้สิฮึบโอ้ ทำไงให้รอดเนี่ยโอ้โหแค่ตรงนี้ก็ยากแล้ว ฮึบอ๋อเฮ้ยมันจริงมันก็ได้อยู่นะโอ้ยอันนี้มันยากเหมือนกันนะเนี่ย ฮึบโอเค อันนี้เนี่ยผมจะโอ้โหเฮ้ยโดดตรงไหนดีเนี่ยเฮ้ย นึงนะแล้วถ้าผมโดดเงี้ยฮึบได้ครับผม ไป checkpoint อู้มีอะไรยิงอีกปะเนี่ย skeleton เหรอไม่เอาไม่เอาอุ้ยหลบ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 โอเคโหโหประจันหน้าเลยนะยิงมาดิยิงมาดิ ผมจะหลอกให้มันยิงมานัดหนึ่งแบบนี้อย่านะอย่านะฮึบฮึบโอ้ยโอ้โหโดนด้วย แม่นเกินไปก็ไม่ดีนะ skeleton หัดแบบยิงแบบไม่แม่นมั่งเดโอ้โหเฮ้ย มา มา มาโดดแบบนี้โดดหลบแบบ The Matrix ครับผมจังหวะนี้มา จบแล้วโอ้นี่คนสร้าง map นะครับ The Spooky Gamer นะฮะฮะอันนี้ก็เป็นคน test นะครับผมโอเคก็ขอบคุณที่เล่น map อะไรประมาณนี้นะก็ถ้าใครอยากเล่นเนี่ย2ภาคนี้ผมจะใส่ลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ไปตายเลย <laughs> ตายเลยละกันนะครับมาเริ่มตรงนี้เหรอโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมไปฟังเพลงผมด้วยนะฝากด้วยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม